ของคมระวังกันหน่อย
อ่าโอเคเดี๋ยวจะ พาเด็กๆแกะดูซิว่า เป็นยังไงบ้างถึง โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย แอนแอนแอน <laughs> อ่าสวัสดีครับเด็กๆ
สวัสดีครับผมพี่จอมยุทธครับสวัสดีครับผมน้องจอมพลครับ
สวัสดีครับเอาพี่จอมยุทธกับน้องจอมพล เอ๊ะวันนี้นะครับ เห็นมีกล่องอะไรเนาะอยู่ข้างหลังเนี่ย
กล่องสเก็ตบอร์ด มาซื้อใหม่
อ่ากล่องเซิร์ฟสเก็ตใช่ไหม
ครับ
เออเห็นแม่เขาบอกว่าสั่งนานมากนะครับเพิ่งจะมาถึง
ห้าเดือน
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 ตั้งแต่กุมภา เพราะว่าต่างประเทศเขามีปัญหามันมาจากออสเตรเลีย
อ่า อ่าโอเคขอบคุณแม่หรือยัง
นะครับผม
แม่ซื้อแม่เลี้ยงแม่ซื้อ
อ้าวนานมากอ่าเดี๋ยวจะพาเด็กๆมาแกะนะครับของมาส่งเมื่อวานเดี๋ยว
แต่แม่ก็คงไม่ได้เล่น อ่าพ่นยาก่อนพ่นสเปรย์ก่อน
เดี๋ยวก่อนจะแกะเดี๋ยวพ่น แอลกอฮอล์หน่อยเพื่อ
พ่นหนูพ่นหรือยัง
ป้องกันเนาะจริงๆพ่นแล้วตั้งแต่เมื่อวานรอบหนึ่งแล้วตอนที่รับของมานะครับ ช่วงนี้เราต้องระมัดระวังหน่อยครับ
น้ำ
เทหมด
ใช้ของคมระวังกันหน่อย
อ่าโอเคเดี๋ยวจะ พาเด็กๆแกะดูซิว่า เป็นยังไงบ้างถึง
ใช้ของคมระวังกันหน่อยนะทุกคน
กว่าจะมาถึงนานจังเลย
ใช้ของคมระวังกันหน่อย
ห้าเดือนตั้งแต่กุมภา
อ่าน้องจำพลตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
เออระวังมือนะลูก
ระวังมือนะลูกนะ
เดี๋ยวให้พี่ยุทธแกะ ระวังมือระวัง
ระวังมือครับ
ก่อนหน้านี้พี่ยุทธมีแล้วตัวหนึ่งใช่ไหม
ใช่
เออเล่นคล่องหรือยังครับ
จอมพลเล่นคล่องแล้ว
อ่าครั้งที่แล้วที่เรารีวิวไปน้องจำพลยังเล่นไม่ได้นะฮะ
ว้าย เดี๋ยวไม่มีเครื่องให้ด้วย
ตอนนี้ ตอนนี้คล่องหรือยังผ่านมากี่เดือนแล้วเนี่ย
คล่องแล้วคล่องแล้ว
เขาแถมเสื้อมาให้ด้วย
อุ้ย
ไหนดูซิมีอะไรบ้างอ่าเดี๋ยวค่อยๆแกะ
มีเสื้อมีเสื้อ
อ่าโอเค มี
ดู
มีเสื้อมาด้วย ตัวหนึ่ง นะครับในกล่อง
เสื้อเขาแถมให้
ก็จะห่อแพ็คกันกระแทกอ่าโอเคอ่ะก็กล่องลงข้างล่างดิ อ่าวางสิครับ โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่
สวยมากเลย
ตัวใหญ่มาก อันนี้
ระวังมือ
เฮ้ยลอก
โคเดอร์เรียกว่าอะไรวะโคโทเลโดเจ็ดเจ็ด
อันนี้เป็นรุ่นของมันใช่ไหม
เออเป็นรุ่นของมันแล้วก็ฮิตมาก
ฮิตเหมือนโควิดไหม
จริงๆนะแพงมากแต่อันนี้คือเราสั่งจากตัวแทนจากบริษัทโดยตรงที่เขาผลิตจากออสเตรเลียมันก็เลยนาน ไม่มีการบวกอะไรเพิ่มอะไรทั้งสิ้น
แอนแอนแอน
ไม่ มันไม่เหมือนกัน
อ่ามาดูสิ
พี่ยุทธอาหารหน้าข้างบนขึ้นไหมลูก
นี่อัน
อันนี้คือรุ่นแบบ
อันนั้นเป็นอันนั้นเป็นตัวเก่า
อันนั้นเป็นตัวเก่านะ
ที่เด็กๆเล่นอยู่นะครับ
อันนี้เป็นคีรี
อันนี้
อันนี้เป็นกีรี
เป็นไซส์ใหญ่ขึ้น
อันนี้คนละราคาคนละแบบ เก็บไว้หน่อยนะใบรับประกันเลย
ติ๊กเกอร์ยัง
มี iPhone ด้วย
เนื่องจากเขาแถมเสื้อเพราะอะไรรู้ไหม แถมเสื้อเพราะว่า
ไอโฟน
เขากำหนดจะส่งให้เราน่ะมิพฤษภาพฤษเมษา
ไอโฟน
ทีนี้มันไม่มาตามนัดเขาก็เลย
ติ๊กเกอร์
เขาเขาคืนเงินให้เราอีกสิบเปอร์เซ็น
ขอติ๊กเกอร์หน่อย
ให้ดอกเบี้ยน่ะ
อืม
แล้วก็แถมเสื้อให้ด้วยตัวหนึ่ง
เฮ้ย มันเอาไว้ใส่
อ่าโอเค แม่บอกว่าที่เขาแถมเสื้อมาเพราะว่าเขาส่งช้าเขาก็เลยสมนาคุณด้วยเสื้อหนึ่งตัว แล้วก็ลดให้อีกนะฮะ
ลด ลดให้อีกแล้วก็ให้ดอกเบี้ย
ก็เป็นช่วงโควิดด้วย อ่าเป็นไงครับเด็กๆแกะออกมาแล้วชอบไหม
ชอบ
เออ นี่ได้คนละตัวเลยคราวนี้ อ่าโอเคเดี๋ยวจะให้พี่ยุทธ กับน้องจอมพลลองเล่นกันดูนะครับมาว่าชอบไหมโอเคลองกันเลยครับเด็ก
เริ่มเล่นแกะ
ๆอ่าโอเค อ้าว อ่าเดี๋ยวพาเด็กๆมา เล่นตรง
คอนกรีต
อ่าถนนคอนกรีตเนาะ จะได้เล่นง่ายๆ อ่าเปลี่ยนรองเท้ามาแล้วนะครับอ่าโอเค พี่ยุทธกับน้องกำพลอ่าเดี๋ยวเล่นได้เลยครับ <laughs> อ่าไป
เหยียบขึ้นหิน ทำกัน รถของนี่มีท่อนไม่ระวัง
อ่าเป็นไงบ้างครับเด็กๆสนุกไหมครับวันนี้
สนุกครับ
อ่าโอเคนะครับ อ่าวันหยุดอ่าเด็กๆมาเล่น อ่าเซิร์ฟสเก็ตกันนะครับ อ่าเดี๋ยวฝากเพื่อนๆติดตามช่องหน่อยครับว่าติดตามได้ที่ช่องไหนเอ่ย
พี่จอมยุทธกับน้องจอมพลครับ
ครับช่องพี่จอมยุทธกับน้องจอมพลนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่ออ่าคลิปใหม่ๆด้วยนะครับอ่าเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับเพื่อนๆสวัสดีครับ